วันนี้แม่โอ๋พาทำบัตเตอร์เค้กชาเขียวนะคะ สูตรนี้ไม่ตับไม่ไตนะ สามารถทำตามกันได้ง่ายๆเลยนะคะอ่ะเริ่มเลยนะคะ ขั้นตอนแรกแม่โอ๋ใส่แป้งเค้กลงไปนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมเนาะแล้วก็ตามด้วยแป้งข้าวโพด ห้า กรัมนะคะอ่ะพอใส่แป้งข้าวโพดแล้วตามด้วยผงฟูหนึ่งส่วนสี่ช้อนชานะคะ ไม่ใส่เยอะนะอ่ะใส่แค่นิดหน่อยก็พอเนาะอ่ะร่อนเสร็จเรียบร้อยพักไว้ใส่ไข่ไก่ลงในโถตีค่ะ วันนี้แม่โอ๋ใช้เป็นโถตีนะคะอ่ะแล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะใส่ลงไปเนาะแล้วก็นมผงนะคะอ่ะใส่ส่วนผสมลงไปเสร็จเรียบร้อยก็ ตีค่ะตีให้น้ำตาลละลายนะคะด้วยความเร็วระดับหนึ่งก็พอนะคะพอเขาตีเริ่มละลายแล้วนะคะแม่โอ๋ก็จะตามด้วย อ่าส่วนผสมส่วนผสมต่อมาอันนี้เป็น เอส พี นะคะแม่โอ๋ใส่อยู่สิบกรัมเนาะอ่ะใส่ลงไปเลยนะคะและทีนี้ speed สูงสุดเลยค่ะสักสี่นาทีนะคะในระหว่างตีนะเรามาผสมเนยอันนี้เป็นเนยละลายหนึ่งร้อยยี่สิบกรัมนะคะบวกนมสามสิบห้ากรัมนะอ่ะแล้วก็พอได้ที่ละ สามถึงสี่ นาทีทยอยใส่แป้งที่เราร่อนไว้นะคะพอใส่แป้งหมดตามด้วยเนยเลยค่ะอ่ะตีเนยนะเนยต้องรินเป็นสายแบบนี้นะคะอ่ะใส่ไปจนได้ที่เสร็จเรียบร้อยก็ตีต่ออีกนะคะตีด้วยความเร็วสูงสุดนะสี่นาทีจนได้แบบนี้เนาะอ่ะให้เขาเนียนได้แบบนี้นะคะโอเคแล้วทีนี้แม่โอ๋จะแบ่ง แบ่งเป็นสองส่วนนะคะเพื่อจะผสมชาเขียวหนึ่งส่วนแล้วก็ อ่าเนื้อบัตเตอร์ธรรมดาหนึ่งส่วนนะอ่าใส่ผงชาเขียวลงไปนะคะและทีนี้ก็คนเนาะใครจะผสมเป็นน้ำก็ได้แต่ใช้น้ำนิดเดียวนะอ่ะโอเคก็คนตะล่อมไปเรื่อยๆจนอ่าผงชาเขียวกับเนื้อบัตเตอร์เข้ากันดีนะคะแล้วทีนี้เรามาเทใส่พิมพ์กันนะคะแม่โอ๋จะเทเนื้อที่ไม่ได้ผสม ลงไปก่อนนะคะอ่าแล้วก็ตามด้วยนี่ไอตัวนี้ผสมชาเขียวเรียบร้อยนะคะก็จะเป็นสีเขียวๆแบบนี้นะคะเทให้เกือบเต็มพิมพ์นะคะให้เหลือขอบมานิดนึงเนาะอ่าเทสลับกันไปแบบนี้แหละนะอ่าเทจนเขาเต็มนะคะอ่า อ่านี่ก็เป็นรอบสุดท้ายแล้วเห็นไหมแม่โอ๋บอกแล้วว่า มันจะเหลือขอบอยู่ประมาณสักหนึ่งเซนโดยประมาณนะคะและทีนี้เราจะอบนะคะการอบก็รองน้ำร้อนก่อนนะคะใส่น้ำร้อนไปประมาณหนึ่งถ้วยตวงเนาะแล้วก็นำบัตเตอร์เค้กของเราเข้าไปอบได้เลยนะคะอ่ะอบก็ไฟ ตามที่ขึ้นให้นะพออบเสร็จจะได้มาแบบนี้นะคะรอให้พักให้เย็นนะคะรอพักให้เย็นห่อแรปเข้าตู้เย็นไว้นะคะการตัดมันจะได้ตัดง่ายเนาะเวลาเอาเข้าตู้เย็นนะคะอ่ะก็แกะออกมาจะได้เป็นแบบนี้นะคะได้บัตเตอร์เค้กแบบเนื้อละลายเลยนะคะแบบหน้าไม่แตกไม่ตับไม่ไตด้วยนะคะอ่ะรับประทานอร่อยรสชาติรับประกันเลยนะคะอ่ะถ้าเกิดว่า ใครชอบเมนูนี้นะคะ ก็ลองไปทำตามกันดูนะคะ อ่ะ งั้นวันนี้แม่โอ๋จบคลิปนะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ